กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเกษตรริมรั้วบ้าน Garden Corner by 1ช่องที่รวบรวมความรู้เกี่ยวกับกุหลาบมาฝากเพื่อนๆนะคะ ใครที่เพิ่งมาติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาลงคลิปใหม่ๆค่ะ ตอนนี้ช่องของเราก็มีผู้ติดตามเกือบจะครบ 12,000 แล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ไว้นะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีคำถามก็สามารถส่งรูปนะคะ รายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับอาการที่เพื่อนๆต้องการถามได้ที่แฟนเพจเกษตรริมรั้วบ้าน Garden Corner by 1นะคะ ทาง Facebook ได้นะคะ ได้เห็นรูปนะคะ หรือรายละเอียดนะคะ ได้คุยกันหลังไมค์ก็จะชัดเจนมากกว่านะคะ สามารถส่งข้อความทิ้งไว้สอบถามไว้นะคะ ถ้าหนึ่งมีเวลาหนึ่งจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะเพื่อนๆสำหรับผลิตภัณฑ์หรืออุปกรณ์ต่างๆ พื้นฐานสำหรับการปลูกกุหลาบหนึ่งจะแปะตะกร้าไว้ให้เพื่อนๆเข้าไปเลือกชมได้นะคะ มันจะลิงก์ไปแอป Shopee ค่ะ หากสงสัยหรืออะไรก็ส่งข้อมูลมาสอบถามหลังไมค์ที่แฟนเพจนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวหนึ่งมาตอบค่ะ ไปรับชมเนื้อหากันได้เลยค่ะ กุหลาบที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ชื่อว่าโซเนียเลเกียวนะคะ เป็นกุหลาบสัญชาติฝรั่งเศสค่ะ กลิ่นหอมราสเบอร์รี่ ชาและน้ำผึ้งนะคะ กลิ่นหอมหวานน่ากินมากๆเลยสำหรับทรงดอกนะคะ หนึ่งว่ามองแล้วเนี่ยเขาก็คล้ายกับ Spirit of Freedom อยู่นะคะ สีดอกก็คือคล้ายกันเลย ฐานดอกจะเป็นอยู่ประมาณ 3-4 ชั้นนะคะ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะแบบเป็นแบบกลีบแน่นๆนะคะ แล้วก็เป็นกระจุกนะคะ ออกดอกเป็นช่อเป็นพวงค่ะ ช่อจะมีประมาณ 4 ดอกนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นกิ่งที่สมบูรณ์ค่ะสำหรับต้นนี้หนึ่งซื้อมาในขนาดกระถาง 10 นิ้วนะคะ ต้นสูงอยู่ที่ประมาณ 90 เซนติเมตรนะคะ ทรงพุ่มกว้างอยู่ประมาณ 30 เซนติเมตรถึง 40 เซนติเมตรค่ะ สายพันธุ์นี้เปิดตัวครั้งแรกในฝรั่งเศสโดยกิลลอตนะคะ ในปี 1997 ค่ะ เป็นกุหลาบพุ่มค่ะที่ออกดอกเป็นช่อเป็นพวงนะคะ ดอกจะมีขนาดประมาณ 2.5 นิ้วถึง 3.5 นิ้วเลยนะคะ แต่หนึ่งไม่แน่ใจนะว่าถ้าเกิดอากาศเย็นกว่านี้เนี่ยเขาจะใหญ่กว่านี้หรือเปล่านะคะสำหรับสายพันธุ์นี้นะคะมีความสูงนะคะ ข้อมูลในต่างประเทศเนี่ยสูงประมาณ 120 เซนติเมตรถึง 150 เซนติเมตรค่ะ ความกว้างอยู่ที่ประมาณ 90 ถึง 120 เซนติเมตรค่ะ ถือว่าก็พุ่มไม่กว้างเท่าไหร่นะคะ ต้นที่หนึ่งได้มาก็อยู่ประมาณ 30-40 ค่ะ ก็ถือว่ายังต้นไม่ใหญ่มาก หลังจากที่ปลูกมานะคะ ดอกของเขาเนี่ยจะบานอยู่ประมาณ 1-2 วันนะคะ แล้วก็จะโรยนะคะ กลิ่นหอมเนี่ยหอมจริงๆค่ะ หอมแบบค่อนข้างแรงเลยทีเดียวค่ะ ถ้าใครชอบแนวนี้นะคะ แนะนำว่าให้ซื้อมาปลูกเลยนะคะ แต่ว่าจากข้อมูลเนี่ยก็เป็นสายพันธุ์หนึ่งที่อาจจะเลี้ยงค่อนข้างจะยากนิดนึงนะคะ ไม่ถึงกับง่ายนะคะ แต่ว่าหนึ่งก็เพิ่งปลูกนะคะ ก็จากเท่าที่ดูเนี่ยเขาก็แตกยอดแตกตาน้อยกว่าอีกสายพันธุ์หนึ่งที่ซื้อมานะคะ เดี๋ยวก็รอดูกันค่ะ พอดีหนึ่งก็ยังไม่ได้ปล่อยดอกเขาอะนะคะ ก็คือเด็ดดอกตรงช่อดอกของเขาเฉยๆนะคะ แล้วก็ดูการเปลี่ยนแปลงส่วนต้นนี้นะคะ เป็นอีกต้นหนึ่งชื่อว่า ส่วนต้นนี้นะคะ ชื่อต้นซิซิเลียนนะคะ เป็นกุหลาบญี่ปุ่นนะคะ บีดโดยคุณทา คุโนริคิมุระนะคะ ดอกของเขาเนี่ยจะเป็นกลีบดอกสีออกเหลืองนะคะ ถ้าเกิดอากาศไม่ร้อนมากก็จะออกเป็นแนวสีส้มเลยทีเดียวค่ะ ขนาดดอกค่อนข้างใหญ่นะคะ อยู่ที่ประมาณ 2.5 นิ้วถึง 4 นิ้วเลยทีเดียวค่ะ ดอกออกเป็นดอกเดี่ยวนะคะ และบางครั้งก็ออกดอกเป็นพวงเหมือนกัน แต่ว่าต้นที่หนึ่งได้มาเนี่ยออกดอกเดี่ยวตลอดเลยนะคะ จากการสังเกตนะคะ การแตกยอดแตกตาของเขาเนี่ยค่อนข้างเก่งนะคะ ถึงแม้จะหนึ่งจะเด็ดแค่ตรงก้านดอกของเขานะคะ เขาก็ยังคงแตกยอดแทงยอดใหม่ขึ้นมาอยู่ตลอดนะคะ ต่างจากสายพันธุ์โซเนียเมื่อกี้นะคะ ที่หนึ่งเอาให้เพื่อนๆดูอันนั้นแทบจะไม่ค่อยแตกยอดใหม่เลย ถ้าเทียบกัน2สายพันธุ์นี้เนี่ย เรื่องความหอมแรงนะคะ ทั้งสองเนี่ยหอมแรงพอๆกันนะสำหรับซีซิลีนนะคะจะ กลิ่นหอมแนว มะนาวนะคะ หรือเลมอนค่ะ ค่อนข้างแรงเลยทีเดียว ใครอยากปลูกกุหลาบแล้วได้กลิ่นมะนาวก็แนะนำสายพันธุ์นี้เลยนะครับ ใบของเขาจะเป็นแบบใบมันแววนะคะ แต่กิ่งกระโดงเก่งค่ะ แตกยอดเก่งมากเลยสำหรับต้นที่ได้มานะคะ ความสูงอยู่ที่ประมาณ100 เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ความกว้างของพุ่มอยู่ที่ประมาณ100 เซนติเมตรเหมือนกันนะคะ ดอกค่อนข้างบานทนค่ะ เพราะว่ากลีบเขาค่อนข้างหนานะคะ โดนน้ำฝนก็ไม่ค่อยช้ำเท่าไหร่ค่ะ นี่นะคะ พอเขาบานเต็มที่เขาจะเปลี่ยนเป็นสีครีมเลยนะคะ เริ่มแรกเนี่ยเขาจะอาจจะเป็นสีเหลืองแบบนี้ แต่ถ้าเกิดอากาศเย็นก็จะออกเป็นแนวสีส้มเลยค่ะ ก็สวยไปอีกแบบนะคะ ถ้าเพื่อนคนไหนต้องการสายพันธุ์นี้นะคะ ลองสอบถามคุณลุงสุรชัยหรือคุณก้องสวนรักมิตรได้นะคะ ว่ายังมีไหมนะ หนึ่งได้มาจาก สวนรักมิตรตลาดไอยรานะคะ จากการดูแลเบื้องต้นนะคะ หนึ่งก็จะใส่ปุ๋ยของ สวนกุหลาบรักมิตรนะคะ 1 ช้อนชานะคะ ทุกๆ 7 วันค่ะ โดยเรานะคะจะ โรยใต้โคนของต้นกุหลาบนะคะ แบบนี้นะคะ พยายามโรยให้ห่างจากตรงกลางนะคะ เพราะว่ากุหลาบเนี่ยเวลาเขาดูดซึมอาหารเขาจะดูดซึมจากตรงปลายรากอ่อนๆนะคะ ไม่ใช่ดูดซึมจากตรงกลางตรงโคนนะคะ ถ้าเราใส่ตรงที่โคนเนี่ยชิดมากเกินไปนะคะ อาจจะทำให้ ปุ๋ยเนี่ยไปกัดกร่อนลำต้นหรือตรงรากโคนรากของเขาได้นะคะ แล้วก็อีกทั้งเพื่อนๆอย่าลืมดูด้วยนะคะ ว่ามีรากลอยแบบนี้ไหม ถ้ามีรากลอยแบบนี้ แนะนำว่าให้หาดินมาโปะเพิ่มด้วยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวพอเขาโดนความร้อนอะไรก็จะ มีอาการ รากมีปัญหาได้นะคะ แล้วก็หากมีต้นหญ้าเล็กๆ หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ วัชพืชก็เด็ดทิ้งไปนะคะ ถ้าหว่านไปแล้วปรากฏว่ามันไปกระจุกตัวก็เอานิ้วเขี่ยๆแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เอาน้ำรดนะคะ ให้เขาชุ่มๆนะคะ ให้ปุ๋ยละลายนะคะ อย่าปล่อยให้เมล็ดปุ๋ยทิ้งไว้แล้วไม่รดน้ำนะคะ ความเข้มข้นของปุ๋ยที่ไม่ได้ผ่านการรดน้ำอาจจะทำให้รากกุหลาบร้อน แล้วก็ถูกทำลายจากความเข้มข้นของปุ๋ยที่มีมากนะคะ ที่ละลายจากปุ๋ยที่ยังไม่ได้รดน้ำแบบชุ่มๆแบบนี้ค่ะ ต้นกุหลาบอาจจะมีปัญหาได้นะคะ รดไปเลยชุ่มๆนะคะ ตอนเช้าเราจะใส่ปุ๋ยกันตอนเช้านะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่มีเวลาก็อาจจะ หว่านไว้ตอนกลางคืนก็ได้ แล้วก็ตอนเช้ามารดน้ำก็ได้นะคะ นี่ค่ะเห็นไหมซิซิลีนเขาแตกยอดดีมากเลยนะคะ หนึ่งชอบต้นกุหลาบของสวนรักมิตรอย่างหนึ่งนะคะ คือเขาเป็นกุหลาบที่ปลูกแบบแดดร้อยฝนร้อยนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้หนึ่งจะพาไปดูสวนรักมิตรที่ โคราชนะคะ ด้วยนะ ไปดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ บอกเลยถ้าใครมีโอกาสได้ไปโคราชอย่าลืมลองแวะที่สวนรักมิตรที่ซับม่วง ที่โคราชด้วยนะคะ ก็จะได้เหมือนแบบไปเที่ยวอีกที่หนึ่งที่มีแบบกุหลาบเยอะๆนะคะ บอกเลยกุหลาบเยอะมาก แล้วก็สวยมาก มีกระถางใหญ่ๆด้วย ถ้าไปกระบะนะบอกเลย จะได้ต้นใหญ่ๆ กระถางใหญ่ๆ กลับบ้านได้แน่นอนนะคะ ราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ นี่ค่ะซิซิลีนนะคะ ดูสิ ขนาดหนึ่งเด็ดแค่ตรงยอดเขาเฉยๆนะคะ ตรงที่เขามีดอกอ่ะ เขาก็ยังแตกยอดใหม่อ่ะ คิดดู นี่นะคะ ดอกออกมาใหม่นะคะ แต่หนึ่งจะเลือกเฉพาะดอกที่ใหญ่ๆนะคะ ดอกเล็กๆหนึ่งจะเด็ดทิ้งนะคะ เหมือนดอกเนี้ยมันเล็กเนี่ย หนึ่งก็จะเด็ดทิ้งนะคะ รอให้เขา ออกดอกใหม่ดีกว่านะคะ ก็เดี๋ยวรอเขาสะสมใหม่ แล้วก็เดี๋ยวเราตัดแต่งใหม่นะคะ โดยถ้าเราตัดแต่งกิ่งนะคะ เราจะตัดแต่งกิ่งตรงจุดที่อวบที่สุดของกิ่งนะคะ เคยทำคลิปไว้ให้แล้วนะคะ เนี่ยเพื่อนๆดูสิ นี่ขนาดว่าเราแค่เด็ดตรง ก้านดอกทิ้งนะคะ ตรงแบบตรงเนี้ย เขาก็ยังแตกยอดอะถือว่าเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งที่น่าสนใจมากสำหรับการปลูกนะคะ ส่วนสายพันธุ์นี้นะคะ โซเนียนะคะ เนี่ย พอเราเด็ดแล้วเขาก็จะแห้งอย่างนี้นะคะ ก้านแบบนี้นะ มันไม่ใช่ไดแบ็กนะ มันเป็นการแห้งของเขาโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะคะ เป็นการสลัด ผลของเขาอะค่ะ จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้เขาติดผลเขาก็จะ ร่วงนะคะ ทั้งก้านแบบนี้นะคะ ลงดิน แต่ว่าบ้านเราอะค่ะ ถึงจะปล่อยไปก็ติดเป็นผลยากนะคะ ถ้าเราทิ้งไว้อย่างนั้นนะคะ ก็จะเป็นการสูญเสียพลังงานของต้นกุหลาบโดยใช่เหตุนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราจึงมักจะเด็ดตรงก้านดอกกัน หรือไม่ก็ตัดแต่งกิ่งไปเลยนะคะ ส่วนจะเลือกวิธีเด็ดหรือตัดนั้นขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของเพื่อนๆเลยนะคะ ถ้าไม่อยากให้ออกดอก อยากให้ออกเป็นกิ่งก้านเพิ่มหรือสะสมอาหารในต้นเยอะๆ แนะนำว่าให้เด็ดตรงหัวดอกหรือก้านดอกแบบที่1ทำนะคะ ก็จะช่วยชะลอนะคะ การสูญเสียอาหารจากการแตกยอดใหม่ๆนะคะ จำไว้เลยนะคะเพื่อนๆมือใหม่ ถ้าตัดแต่งเมื่อไหร่เท่ากับเราเป็นการบอกกุหลาบบอกว่าให้แตกยอดใหม่ออกดอกให้ฉันนะคะ ซึ่งถ้าเราไม่ต้องการเราแค่เด็ดตรงหัวดอกก็พอนะคะ แล้วก็เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะ ยิ่งตัดตรงจุดที่อวบมากเท่าไหร่นะคะ ของกิ่ง ดอกหรือกิ่งที่เกิดใหม่นะคะ ก็จะใหญ่ขึ้นค่ะ แต่ถ้าปล่อยไว้แบบนี้สมมติเราเด็ดตรงดอกแบบนี้นะคะ เวลาเขาออกเขาก็จะออกยอดตรงแบบใกล้ๆกิ่งที่เราเด็ดอะค่ะ กิ่งมันก็จะเล็กๆ ถ้าเพื่อนๆกะไม่ถูกนะคะ มือใหม่นะ ก็อาจจะตัดลงมาใบที่3นะคะ จากยอดก็ได้นะคะ โดยเน้นกิ่งที่อวบๆนะคะ กิ่งที่อวบๆแล้วก็ดูตรงจุดที่ตานะคะ หรือใบหันออกนอกทรงพุ่มนะคะ อย่าไปตัดเหนือตาที่หันเข้าทรงพุ่มนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกิ่งใหม่จะเข้าทรงพุ่มไม่โดน พอกิ่งใหม่ที่เกิดแทงเข้าทรงพุ่ม พอไม่โดนแดดดอกเขาก็จะไม่สวยงามไม่โตเต็มที่อีกนะคะ แล้วก็บางทีก็เป็นโรคด้วยนะคะ มันเป็นมุมอับนะคะ เลยตัดเหนือใบที่3นะคะ นับจากยอดลงมานะคะ เป็นอย่างน้อยนะ แต่ถ้าขยับลงมาได้อีกตรงจุดที่อวบที่สุดของกิ่ง ก็จะได้ดอกที่ใหญ่ขึ้นกิ่งที่อวบขึ้นค่ะ ข้อดีของการเด็ดดอกนะคะ ทิ้งน่ะก็จะใช้ในช่วงหน้าฝนด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าช่วงหน้าฝนถ้าเกิดเราตัดแต่งกิ่งเนี่ย น้ำฝนอาจจะไหลไปขังอยู่ตรงแผลของกุหลาบที่เราตัดแต่งก็จะทำให้เกิดไดแบ็กได้ค่ะ การเด็ดขั้วดอกหรือตรงก้านดอกก็จะช่วยลดปัญหาเรื่องไดแบ็กได้ด้วยเช่นกันนะคะ ก็จะใช้วิธีนี้ในช่วงหน้าฝนด้วยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นไดแบ็กแล้วเราไม่อยากจะใช้กรรไกรก็อาจจะพับกิ่งนะคะ หักแล้วพับลงมาเลยนะคะ แล้วก็พอเขาแห้งหรือเป็นสีน้ำตาลตรงที่เราหักหรือพับ เราก็สามารถบิดทิ้งได้เลย มันก็จะช่วยลดอาการของไดแบ็กได้ด้วยเช่นกันนะคะ เลี่ยงการใช้กรรไกรหรือสิ่งมีคมนะคะ ไปตัดแต่งทำให้เกิดแผลใหญ่ๆกับต้นกุหลาบช่วงหน้าฝนค่ะ อันนี้เป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งที่ฝากไว้นะคะ คราวนี้เราก็จะมาดูสวนรักมิตรที่ซับม่วงนะคะ หนึ่งไม่เคยลงคลิปเลยนะ แบบเต็มๆเลย วันนี้ขอลงให้เพื่อนๆดูอีกนิดนึงแล้วกันเนาะ ไปชมด้วยกันค่ะว่าอลังการงานสร้างแค่ไหน สำหรับสวนรักมิตรนะคะ ก่อตั้งโดยคุณลุงสุรชัยกลับประสิทธิ์นะคะ หนึ่งเคยลงคลิปไว้แล้วนะคะ สามารถไปดูคำแนะนำของคุณลุงได้ย้อนหลังนะคะ อันนี้เป็นสวนที่ซับม่วงนะคะ ที่โคราชค่ะ เพื่อนๆสามารถค้นใน Google Search ได้เลยนะคะ ใช้คำค้นว่า กุหลาบรักมิตรปากช่อง Google Map ก็สามารถนำทางไปได้เลยนะคะ ที่นี่จะมีกุหลาบนะคะ ตั้งแต่ขนาด 10 นิ้วจนถึงกระถาง 20 นิ้ว และแบบแม่พันธุ์พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ต้นใหญ่มากเลยนะคะ หนึ่งเคยไปทั้งหมด2ครั้งแล้วนะคะ นี่ค่ะ แบบสุดลูกหูลูกตาเลย ถ้าใครไปนี่บอกเลยว่า อยากได้สายพันธุ์ไหนนี่คือสามารถเลือกได้เองโดยที่แบบละลานตาไปหมดอะเพื่อนๆ ถ้าไปรถเก๋งอะไม่แนะนำนะ ให้เอากระบะไปเลย ถ้าเกิดว่าอยากจะซื้อเยอะๆนะคะ นี่ค่ะ ต้นใหญ่มาก แล้วก็แบบราคาไม่แรงไม่แพงด้วยนะคะ แบบโอ่งถ้าหนึ่งจำไม่ผิดนะคะ แบบ 15 นิ้ว 900 บาทนะคะ แล้วก็แบบ 20 นิ้ว 1,800 หรือ 1,500 นี่แหละ หรือ 1,200 หนึ่งจำไม่ได้ เดี๋ยวถ้าอยากไปซื้อนะคะ ก็อาจจะติดต่อคุณก้องรักมิตรก็ได้นะคะ คุณก้องเขาจะมีไปที่สวนซับม่วงด้วยนะคะ นี่ดูสิ นี่นะคะ ขนาดกระถาง คือขายยกกระถางแบบนี้นะคะ แค่กระถางก็คุ้มแล้วอ่ะ ไหนจะต้นอีกที่แบบเลี้ยงมานะคะ เท่าที่จำได้นะคะ ก็อยู่ประมาณต้นหนึ่งไม่ต่ำกว่า2ปีนะคะ สำหรับไอ้ที่อยู่ในกระถางเนี่ย บางต้นอาจจะ3ปีขึ้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นแบบกุหลาบที่แบบโตเต็มวัยแล้วนะคะ คราวนี้ก็โชคดีนะคะ วันนั้นไปก็คือได้เห็นตอนพี่ๆเขาพ่นยาพอดีนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าพ่นเพลี้ยไฟให้พ่นให้ถุงยอดเลยนะคะ แล้วก็แบบกวาดด้านล่างด้วยนะคะ คือทุกซอกทุกมุมให้ทั่วๆค่ะ เพื่อกำจัดเพลี้ยไฟนะคะ แล้วก็ใส่ชุดรัดกุม แล้วก็อยู่เหนือลมนะคะ สังเกตนะคะ เวลาพ่นแล้วเนี่ย ยามันจะปลิวไปฝั่งตรงข้ามเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เวลาพ่นยาต้องอยู่เหนือลมนะคะ อย่าอยู่ใต้ลมไม่อย่างนั้นเนี่ยยาเขาจะมาหาเรานะคะ อาจจะได้รับอันตรายได้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ชุดรัดกุมนะคะ นะคะ พ่นไปเรื่อยๆให้ครบนะคะ วันนั้นหนึ่งหนีแทบไม่ทันเหมือนกัน เอาตรงๆ เป็นคนที่แพ้สารเคมีนะคะ ถ้าเกิดว่าโดนหรืออะไรเนี่ยจะคันๆนะคะ นี่ค่ะ เอาต้นใหญ่ๆมาให้ดูนะคะ ชื่อเมื่อกี้เลยนะคะ ดอกใหญ่แบบสวยมากนะคะ เห็นไหมคะ สวนรักมิตรเขาไม่ได้ปลูกแบบเป็นโรงเรือนแบบปิดนะคะ เป็นแบบเปิดหมดเลยนะคะ โอเพนแอร์เลยนะ นี่ค่ะ ปลูกกันแบบนี้เลย ก็ถ้าต้นที่สวนบางทีก็อาจจะมีเนี่ยเป็นร่องรอยของการฟันฝ่าอุปสรรคของน้องกุหลาบนะคะ อาจจะมีแบบรอยเพี้ยไฟลายแดง แต่อย่างที่เพื่อนๆเห็นแหละ เขามีการฉีดพ่นกำจัดอยู่เป็นระยะระยะนะคะ เหมือนการเลี้ยงของเราที่บ้านนะคะ บรรยากาศแบบเดียวกัน บ้านเราก็คงไม่ได้ปลูกกันแบบโรงเรือนนะเนาะ ก็ปลูกแบบ outdoor แบบนี้เนาะ แบบอยู่ข้างนอกอย่างเงี้ย แบบแดดร้อยฝนร้อยเหมือนกันนะคะ ฉะนั้นเนี่ยกุหลาบที่นี่ค่อนข้างจะ ฟันฝ่าอุปสรรคของภูมิอากาศในประเทศไทยมาแล้วอย่างน้อย 3 ปีนะคะ ถ้าเกิดเป็นแนวโอ่งๆใหญ่ๆนะคะ หรือขั้นต่ำก็ประมาณ ถ้าเป็นต้นเล็กๆก็อยู่ประมาณ 6 เดือนนะคะ หรือไม่ก็ 1 ปีครึ่งนะคะ ก็จะมีโซนหนึ่งที่เป็นแบบพวกต้นเล็กๆนะคะ อยู่เป็นแบบมีหลังคาคลุมนิดนึงด้วยนะคะ แต่ก็ไม่ถึงกับว่าแบบปิดนะคะ แค่กันแบบพวกน้ำฝนอะไรประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ มุมนี้ก็จะเป็นมุมที่แบบเตรียมขายนะคะ ก็จะมีแบบต้นใหญ่ๆด้วย ต้นเล็กๆด้วยนะคะ เป็นกระถางนะคะ ข้างๆ ก็มีทั้งแบบที่มีเพี้ยไฟเต็มต้นก็มีแบบที่มีร่องรอยของแบบ ยังแบบทรุดๆโทรมๆอยู่ก็มีนะคะ ให้เราเห็นแบบทุกสภาพเลยต้นที่สวนนะคะ แต่ว่าต้นที่มาขายเราแล้วเนี่ยก็คือเป็นต้นที่ผ่านการกำจัด เพี้ยไฟลายแดงมาแล้วนะคะ ก็ฟันฝ่าอุปสรรคมาแล้วนะคะ อากาศค่อนข้างร้อนนะคะ วันที่1ไปถึงแม้จะครึ้มๆหน่อยก็ยังร้อนค่ะ ที่สวนก็ยังมีการเพาะชำต้นกุหลาบนะคะ เขาเลี้ยงกุหลาบในกระถางแบบนี้ตั้งแต่เริ่มแรกไม่ได้เพียงเลี้ยงในถุงขาวนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นแบบกระถางน้องหนึ่งแอบไปส่องมาเนี่ย เป็นต้นกุหลาบป่านะคะ ที่เตรียมสำหรับไว้ติดตานะคะ ยังไม่ได้ติดนะพวกนี้ เป็นกุหลาบป่าอยู่ นอกจากนี้แล้วนะคะ ที่สวนนี้ก็ยังมีการติดตากุหลาบเองนะคะ อีกทั้ง มีการผสมพันธุ์กุหลาบเอง อย่างที่คุณลุงสุรชัยเคยบอกนะคะ มีกุหลาบรักมิตร กุหลาบพระพิฆเนศ กุหลาบอีกหลายสายพันธุ์เลย ซึ่งตอนนี้พยายามปรับให้เป็นสวนกุหลาบที่สามารถบีดหรือเพาะพันธุ์กุหลาบพันธุ์ใหม่ๆ ที่เป็นสัญชาติไทยขึ้นนะคะ ก็หวังว่าต่อไปเราจะได้มีกุหลาบนะคะ ที่เป็นสัญชาติไทยโดยเฉพาะแล้วก็ทนทานต่อโลก ที่เหมาะกับสภาพอากาศของไทยนะคะ เกิดขึ้นณสวนรักมิตรแห่งนี้นะคะ เราในฐานะลูกค้านะคะ ก็หวังว่าคุณลุงจะทำสำเร็จนะคะ กับคุณป้อเนาะคุณป้อที่เป็นเภสัชกรนะคะ เนี่ยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ถ้าใครมีโอกาสก็อย่าลืมไปนะคะ ถ้าเกิดเป็นใกล้ๆคนที่อยู่แถวๆกรุงเทพมหานครหรือปริมณฑลนะคะ ก็สามารถแวะไปที่ตลาดไอยราก็ได้นะคะ แล้วก็นอกจากนี้สวนนี้เขายังมีส่งแบบไปรษณีย์ด้วยนะคะ สามารถ จองหรือสั่งซื้อหรือทักไปถามคุณก้องนะคะ ที่แฟนเพจนี้ได้เลยนะคะ
สองเพจนี้เลยค่ะ ก็จะมีถ้าเป็นคุณก้องโดยตรงก็จะเป็นรักมิตรตลาดไทยนะคะ อีกอันหนึ่งก็จะเป็นคุณลุงสุรชัยดู กับพี่วีหรือเปล่าหนึ่งไม่แน่ใจนะ มี2เพจที่หนึ่งลงให้นะคะ ก็ลองทักคุยดู อันนี้เป็นเบอร์โทรของ สวนรักมิตรนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจก็ลองโทรไปคุยก่อนก็ได้นะคะ นี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและกดไลค์กดแชร์ให้นะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง มีกุหลาบที่ชื่นชอบ กุหลาบสวยๆทุกๆวันให้ชื่นชมนะคะ วันนี้ไปก่อนนะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ